คิดถึงข่อยบ่ สวัสดีค่ะ ทุกๆ คนนะคะ มื้อนี้นะคะ หลังเลิกงานมาก็จัดเลยจ้ะ มื้อนี้นะ สองมื้อแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนมากนะคะ ไปเฮ็ดงานนะ ข่อยนอน ข่อยง่วงนอน ข่อยหลับเลยเด้ทุกคน ก็เลยกลับมากินกาแฟเนาะ <coughs> ข่อยบ่ได้ชงชาเขียวไปกินนะคะ ข่อยชงไอ้ชาคาโมไมล์ไปกินนะคะ ทุกคน ไปดื่มเนาะ ที่นี่ ชาคาโมไมล์น่ะ มันทำให้เราง่วงนอน <laughs> สองมื้อเลย ข่อยไปกินนะคะ ข่อยเอาไปดื่มนะ ว้าย ง่วงนอนว่าซั่น ตำบักพริก ใส่บักพริกแห้งนะ บักพริกสดใส่บักพริกแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ จะมานี่แหละ โซฟาใหม่บุย ฉันสิได้เว้านะ กาแฟไปนำ เลิกมา มาก็มานั่งจิบแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย มาเซาเมื่อยมื้อวานน่ะ เหมือนเจ้าฮู้บ่ ข่อยเลิกงานมา ข่อยไปนอนเลย นอนได้ตื่นหนึ่ง นอนชั่วโมงหนึ่ง ข่อยเมื่อยหลาย บ่ได้กิน บ่ได้ดื่มกาแฟมาสองมื้อนะคะ เออ มื้อหนึ่ง มื้อวานน่ะ ง่วงนอนแฮง มื้อนี้ก็เลยกลับมาดื่มกาแฟ <coughs> คิดถึงข่อยบ่ ข่อยก็บ่มีหยังลงดอกทุกคน ว่าพื้นสวนกะบ่ทันไปถ่ายคลิป อื้อหือ อร่อยมาก ไปซื้อปลาหมึกมาเมื่อก่อน ไปซื้อปลาหมึกจากร้านจีนมา วันศุกร์ ว้าย รถเจ้าของกับคันเก่าเนาะ เข้าไปในตัวเมืองบ่ได้ก็จอดไว้ข้างนอก ย่าง พากันย่างไปว่าซั่น อร่อยอยู่นะ สดน้ำมัน อื้อหือ อร่อย แซ่บอยู่ ปลาหมึก โอเคค่ะ พ้อกันใหม่ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ